สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้สาวแจ๋มนะคะ มานะคะ เลาะเบิ่งนะคะ หมากมี่ว่ามันสุกหรือเปล่า สุกบ่น้อเนาะพี่น้องนะ แม่เปียงหาดมกลิ่นเอาพี่น้อง <laughs> หาเบิ่งสวนบักมี่ หาเบิ่งบักมี่ไปไว้ถ้าบ่มก่อนพี่น้อง หามันสุกนะคะ <laughs> เลาะท่งเลาะท่าคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ชีวิตชาวไร่ ชีวิตสาวหมอลำเกษตรกรนะคะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกร มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งบักมี่ว่า มันน่าจะสุกแล้วเด้อพี่น้องนี่ นี่มึง หน่วยบักใหญ่บักเขือ โอ้ นี่ คิดว่านี่ แต่สิพอบ่มแล้วพี่น้อง หากินง่ายๆจังซี่ล่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกลม โอ้ย ฝนตกมันลม เป็นสีซุ่มๆจักหน่อย อากาศแดดร้อนลมตกค่ะ ลมบักม่วงกะหล่น <laughs> หาเก็บบักม่วง หาเบิ่งบักมี่ หามันสุกซั่นดอกพี่น้อง คันบ่สุกก็สิตัดไปบ่มไว้เอา ใส่ถุงปุ๋ยไว้เอา พอได้แกะกิน <laughs> แก้เมื่อยยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องนะคะ เอา ฝากพี่น้องแหน่แล้วกันเด้อนะคะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ ซอยติดตามนะคะ สาวแจ๋มนะคะ หมอลำเกษตรกรนะคะ เฮ็ดคลิปพาพี่น้องเลาะสวนมันแหน่เนาะนะคะ บักม่วงบักมี่ไป ซ้ำพางได้มีงานลำพี่น้องนะคะ แต่ว่าสาวแจ๋มว่ามันคงสิบ่คือดอก คิดว่า ยากลำบาก โอ้ย หากินลำบากคักแน่ เดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ติดตามชีวิตสาวแจ๋มว่าสิอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอบคุณกันแล้วกันเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังแฮงใจให้สาวแจ๋มนำแหน่ก็แล้วกันนะคะ โอ้ย อีกจักหน่อย เดี๋ยวอีกบ่หลายมื้อก็สิได้นะคะ ได้อันเสียหญ้ามันพี่น้อง กำลังเริ่มแล้วเนาะนะคะ พาพี่น้องเลาะไฮ่เลาะนากันไป <laughs> เดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันนะพี่น้องเด้อนะคะ คลิปหน้าแล้วกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ